ฝันเห็นกษัตริย์ ท่านฝันเห็นพระเจ้าแผ่นดินหรือพระราชินี ทำนายว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งทางหน้าที่การงาน และอาจมีโชคลาภในการเสี่ยงโชค จะได้รับข่าวดีจากญาติผู้ใหญ่ ท่านฝันเห็นพระเจ้าแผ่นดินหรือพระราชินี โบราณท่านว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องมงคลโดยเฉพาะ โดยเหตุที่ว่าพระมหากษัตริย์หรือพระราชินี ถือเป็นประมุขของชาติ เป็นผู้มีบุญบารมี เป็นผู้มีอำนาจวาสนาสูงส่ง การที่ท่านฝันถึงหรือนิมิตถึงนั้น ย่อมสื่อถึงการเติบโต การเจริญก้าวหน้า ความงอกงาม และความเจริญรุ่งเรือง การที่ท่านฝันถึงพระมหากษัตริย์ หรือพระราชินี ท่านทำนายไว้ว่า ท่านและครอบครัวจะมีญาติผู้ใหญ่คอยสนับสนุน จะอยู่เย็นเป็นสุข เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง การค้าขายจะรุ่งเรืองก้าวหน้า กำไรจะเพิ่มพูนหรือมีโชคลาภ เลขเสี่ยงโชค 19 89 09 289 189 589 ไปต่อกันที่ ตบมือ ท่านฝันว่าตนเองตบมือ ทำนายว่าจะเกิดทะเลาะวิวาทกับคนในบ้าน ถ้าฝันว่าเอามือตนเองตบกับขาของตนเอง ท่านทำนายว่าจะต้องรับเคราะห์เพราะการเข้าไปร่วมหุ้นหรือร่วมทำงานกับเพื่อนฝูง ทำให้ขาดทุนหรือเสียหาย เลขเสี่ยงโชคยังไม่ควรเสี่ยงโชคในระยะนี้ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ